อาจารย์บ่ไหวเลยผมฮ้อนแดด
เอาบ่ไหวก็บอกเพิ่นตัว
ปลา เดี๋ยวไปให้ตากล้องเริ่มหมกขี้
นี่ยังไงพี่น้องมาเก็บ ยังเลี้ยวตามสายลมมาครับ มีคนอยากกินฉี่นำมาท่าน
ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนกันแล้วกันพบกันอีกเช่นเคยกับเสแดงตำแหลก channel ครับผมมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องออกไปไฮ่ไปสวนครับพ่อแม่พี่น้อง มีปลานิลตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับ อาจารย์เสียงจับหัวนะครับ นี่ครับปลานิลสดๆเลย แต่บ่บอกติดตามนะว่ามื้อนี้เสแดงตำแหลกจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดหยังกิน ปลาสดๆ ไปพี่น้องไปสวนเด้อ ถึงแล้วพี่น้องบาทนี้
ช่วงนี้อย่าไปเลี้ยว
นึกว่า อย่างนี้ก่อน
คือต้องคุยอย่างนี้มาเนี่ย ได้อยู่ประมาณน้ำขวดเปียกเลย
น้ำเปียกน้ำแกะน้ำไหล
ผมการทำได้ไหม
ยังลงได้บ้านกันยังครับบ่ครับครับ
ไม่แล้วนะไม่ ปืนก็เสียมือยังหลงอยู่เนาะ
โอ้ยยังเอาไปก่อน แดง ปรุงเครื่องข้าวครกเลยครับ
ได้บ่ล่ะบัดนี้ได้บ่
ตรงไหม
ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น หนึ่ง สอง สาม เอ๊บ พวกเขาจักหน่อย สั่นลงสั่นลง
ของแท้
สาวสาว อู้ ไข่ผัก ไข่ผัก เอาไข่ผักลงน้ำ โอ้ย ไข่ผักอยู่หังนี่แม่ หังนี่ หังนี่
หังนี่บ่ครับ
เออ ละไข่ผัก อู้ เจ็บ สาวหยุมบัดนี้
โอ้ย โคตรเลยบัดที่นี่
คนละอยู่นี่นะ บ่มีมาดอก
เดี๋ยวครับพี่น้อง ของแท้ สดๆ ข้างห้างเลย นี่ครับ ไปขี่กันเลยครับ ไปขี่กันไป
เนี่ย สมัยมันเบาเลย บ่ได้ใส่เลยนี่ หื้อเสือขึ้นเลย
ให้น้ำไหลก่อน
อยากสูบยานี่
เพราะว่าผมจะน้ำซุปนี่มัน
จังซี่เลย สมัยมันเบาน่ะ สมัยนี้ โอ้ย บ่ได้ใส่ดอก ไปในสวงแฮงเด้อตะกี้
ไปในสวงมันแรงอย่ามา นี่เล่นเกมนี่ อยากสูบยา
พ่อใหญ่ตำหยัง
ตำครก
เอ้า บ่ได้ตำมดแดงติ
บ่ ตำครก
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ ซิมมึง ถ้าซิมมึง ตำบักถั่ว
นี่แนวแซ่บกว่าหมู่
สุดยอดเลยพี่น้องบัดนี้
บอกข่อยว่าต้มปลาข่อยพุ้น
บ่ครับ กินเอาจะล้างครกล้างสากเด้อบัดนี้ แจ๋วพี่น้องบัดนี้
ถึงเวลาสแต็ก
โอเคครับพี่น้อง บัดนี้หลังจากที่ว่าเฮ็ดกับข้าวไว้แล้ว มาสแต็กกันนะพี่น้อง หลังจากที่ว่าไปเอาฮังมดแดงมาก้อยทุกอย่าง ครับผม มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง จะมีต้มปลา ต้มน้ำซุปนะครับ
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังมันกิน เขาเอิ้นเฮ็ดหยัง หูบบ่
หูบครับ
ภาษาอีสานบ่หูบ
ใช่ว่าหูบ
โหมันบ่ครับ นี่ หูบ
เฮ้ย ที่มัน
มาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว ก็จะได้แล้วกินแต่ละอย่าง หมดกับกัด
เป็นไงครับอาจารย์ ชิมไปน้ำต้ม น้ำซุป
<coughs> I love you.
อ๋อ
ครับ หมก
แซ่บบ่พิษ
จับ
เป็นไงครับ
โอ้โห ขอท่าเว้ย
แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
บ่เนี่ยแซ่บ
แซ่บ แซ่บ บ่แม่นแทบ บอกจะสัตว์ได้ไหม
แซ่บดิ
เออ
มันมีป่าตัวนี้ กินกับลาบเนาะอาจารย์เนาะ
นะครับ เอาไม่ยังมาพริกบ่กิน
นี่ครับกินอยู่
เอา มาวางกันต้องกินต่อ กินเบิดนี่กินใบตองพร้อมเด้อ
เอาครับอาจารย์
ครับ นี่มกขี้นะครับมกขี้ ขี้ปลา
เดี๋ยวไปให้ตากล้องเรื่องหมกขี้
นี่เสียงไงพี่น้องมาเกม ยังเร็วตามใจล้มมาครับ มีคนอยากกินขี้นะมาท่าน พี่น้องเอ้ยกินข้าวในป่าในดง เป็ดนี่ไก่ นี่มันกินข้าวเป็นเอื้อนมันกินอะไรเนี่ยครับเป็ดไก่ทุกเนี่ย กินไม่เป็นเลย
เดี๋ยวลองไปอาจารย์
ยังไง
เป็นไง
อาทิตย์จักหน่วยมึงเงี้ย
โอ้ขอทาดิ
โอ้พระอาทิตย์สองหน่วย
แม่นครับผม แรมบ่
ข่อยบ่ได้ฮ้อนทั้งคืนนี่ข่อยฮ้อนน้ำเจ้านี่นะ
สะท้อนแสงมาบ่
หาผ้าปิดไว้ได้เป็นหยัง
เฮ้ยแป๊บนึงเด้อ
แสบตาเว้ย
หลับตา
เหงื่อกระซัดบัดนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
โอ้ โอเคไปอาจารย์มันเนี่ย ก็เหลี่ยมไป
กล้องเห็นบ่พี่บ่เห็นมัน มือน้อยๆนี่บ่เป็นหยังนะครับมือหลานครับหลานมานำมื้อนี่ พีชน้อยซอยตันแน่นอนพีช ว่าจะเอื้อมไหมล่ะ เอื้อมคิดฮอดคนเมื่อคืนนะ
ชื่นใจ
บ้านกูบ่เอื้อนหุบ หุบ มาหุบแห้งบ่นึง โทษบ่
แม่น
เอาบักน้อยๆนี่คือขาดคอดีแล้วบ่ที่บ่หงายหลังลงนี่แล้วบ่ โอ้
เป็นครับ
เรื่องที่ให้ว่าดื่ม
ดื่มเขาก็ใส่น้ำ
น้ำ
เออน้ำตัว
แจ๋ว
มึงนี่เนาะ
ของแท้
มีหยังอีกบ่เนี่ย
แตก
ชี้แตกห่วยมึงมาบอกคำหยาบแท้ หยาบบ่คำนี่ คำว่าชี้แตกหยาบบ่
บ่ ถ้ากินเขา
เอาของมันอื่นเอาของมาใกล้
มาใกล้มาใกล้มากินกันเนี่ย
เอามา มึงบอกเก่งปานนี้กูเอามาแต่แรกแล้วก็แล้วนะ มันคือคนบางคนเลยนั่งสแต็กเงียบกริบ เนาะพี่
แม่
เผ็ดครับเบาไปแล้ว
มึงกล้องมึงกล้อง เอามามึงกล้อง
กินข้าวครับ
เอื้อนพ่อเอื้อนแม่มากินด้วย มาเด้ออีแม่มาเนี่ย
พ่อ พ่อครับมากินเด้อ
เจ้า
เบิดแล้วอนาคตข่อย
ฟองอยู่ไส ฟองอยู่ไส
เรื่องหรอครับ
อยู่เมืองนอกแม่นบ่ มันก็รู้ว่าฟองอยู่เมืองนอก
อยู่
ฮ่องกง บ่นี่อยู่ไส
ระยอง
เนี่ยบ่แม่นเมืองนอกภาคใต้ บ้านมึงบ่
ภาคใต้หันตัว
มึงห้องเมืองนอกเนาะ
แซ่บแซ่บ
จับปะครับ
บ่แซ่บสิกินบ่เนาะพี่
ทำยังก่อน
ตำแหลกครับ
ตำมดแดง
มึงรู้จักช่องเราบ่เนี่ย ถ่ายคลิปลง YouTube ได้มึงรู้จักช่องเราบ่ รู้จักว่าเสแดงตำแหลก รู้จักบ่ บ่รู้จัก
ขอบคุณครับ
ตายแล้ว เดี๋ยวกลับไปหน้าจะพาไปเปิดเบิ่ง
แค่นี้ก็ฝากเบิ่งฝากแง่งเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดเบิ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม
เดี๋ยวโดดน้ำ
แล้วก็ทีมงานนะครับผม ในคลิปเสแดงตะแหลก channel แล้วก็ทีมงาน
ได้โดดน้ำนะ
พ่อบักกินฮอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเพจไม่ว่าจะเป็นทางYouTube นะครับผม
บรรยากาศก็เริ่มสิฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ฮ้อนขออนุญาตถอดเสื้อหน่อยครับ
แจ๋ว จับอาจารย์ เป็นไงครับ
บ่แซ่บ
โอ้ยแล้ว เดี๋ยวฮ้อน
แม่งเอ้ยเป็ดไก่กูตื่นเบิด
ฝนบ่ตก
นั่น
แซ่บเลย
แซ่บบ่ครับ บ่แซ่บเลย
อันไหนแซ่บกว่าหมู่นี่
ไม่ใช่ครับหมูครับ
ไหนแซ่บหมู่
บอกด้วย
ตำ
หมูแจ๋ว
อันนี้ได้บ่แซ่บบ่นี่ บ่หรือบ่ทันได้ชิม
อะไรชิม
เออชิมเบิ่ง
ชิมมึงดู
บ่มักบ่
เนี่ย
มักบ่คือกันเนาะคนเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าอู ใส่เนาะ
หมกครับหมก
มกใส่
ครับหมกใบตองหมกขี้ปลาครับ
มกกัน มกกีปลาของปลานิ่น จันกอบเพชรเองครับนี่
เป็น ปลานิลกระสังครับ ท่านปลานิลนั่นน้ำคลองน้ำหนองมัน หมกบ่ได้ครับมันหยาครับ
แม่นครับ อาจารย์บ่ไหวเลยผมฮ้อนแดด
บ่ไหวก็บอกเพิ่นตัว เหลือเขาสองคนน่ะเฮ็ดจังไดบัดนี้ ไปบ่ล่ะ
ไป
ไปอยู่บ่ บอกเพิ่นกดติดตามกันแล้ว
กดติดตามนะครับ จัก
จักแสนเออ
แสนไลค์
ผมสิไปโดดน้ำแล้วบัดนี้บ่ไหว บัดนี้บอกเพิ่น ไปบัดนี้ โดดได้บ่ล่ะ ไปแล้วครับพี่น้อง โดดบุญคนเมียนอยู่บุญ ไป โดด เออ แม่งน้ำเลิกเด้อ เบิ่งหลานเด้อ ฟูน้ำเลย